DJ, put it back on.
아니 놀라운 사람들 속에서도 나 혼자 섬인가 봐. 아무리 채워봐도 텅 빈 것만 같아. Everywhere I go 난 미친 것처럼 끝없이 뭔가 찾아가게. I think I had enough, you wanna be alone. 우연이라 하지마. Without you everything's alright. 왜 이제 나타난 거야? I'm like hello, hello, hello. Where you been all my life? Where you been all my life? Where you been all my life? I don't wanna go back. 홀로 외로운 속에 어서 내게 보내 해덕에 다시 보지 멍청이 장난꾸지 날개를 피고 비가 떠난 어둠이 지난 너란 아침의 꿈으로 매 순간 감정의 파도를 외롭게 다 섰던 그런 나란 놈을 보내고 말해 안녕도 안녕. 내 눈물아 안녕. 쓸쓸함도 안녕. 자 이제 뛰기 시작해. 심장 소리는 펑 우연이라 하지마. Without you everything's alright. 왜 이제 나타난 거야? I'm like hello, hello, hello. Where you been all my life? Where you been all my life? Where you been all my life? 기적처럼 널 만난다면 불타도 좋아. 널 기다렸어. 원해 가슴 뛰는 널 목숨 걸 수 있는 걸.
One, two, three, four. You know what I'm waiting for.
Yeah, I'm looking, I'm looking, I'm looking for you. Yeah, I'm looking, I'm looking, I'm looking for you.
Hello, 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 where you been all my life?
Lips, hips, lips, hips, lips, hips.
말투와 행동을 꾸민 듯한 꾸며야 해. That's the way I like it. That's the way I like it. 사람들 관심 의식하게 조심해야 해. That's the way I like it. That's the way I like it. 없네 없네 I'm so pretty. 그래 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 give me that, give me that, I'm not pretty. 그래 나나나 나도 내게 못 맞춰 왜 귀여워. 왜 나보다 독한 건 없어 let that motion. 아, 나. 아, 나. 아, 나. 삐까번쩍해 내 정신 상태 왜 더 심한데 사회적 거리둬 새벽이 너무 좋아 down down down. 놀랐어. That's the way I like it. That's the way I like it. 없네 없네 I'm so pretty. 그래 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 give me that, give me that, I'm not pretty. 그래 나나나 나도 내게 못 맞춰 왜 귀여워. 왜 나보다 독한 건 없어 let that motion. 아, 나. 아, 나. 아, 나. 나는 내가 예쁜데 어쩌라고 예쁜데 나는 누가 예쁜데 yeah. 나는 내가 예쁜데 나는 나를 예뻐해. 너도 너를 예뻐해. 아, 나.
ไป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  ปล่อยใจ เห็นเธอมีเรื่องในใจ มีอะไรที่อยากเล่าให้เราฟังไหมร้านเรายังเปิด all night ใจมาไม่ว่าเรื่องราวแบบไหนสบายมาเลยเราคอยชมเธอไม่ต้องห่วงยาวๆได้เลยเราคอยเติมเธอไม่ต้องห่วง วันนี้จะไป คืนนี้มันยังก็ยังใครกับก่อนแพ้คืนนี้ว่าไง ปล่อยตัวมาใจเอาใครกับก่อนแพ้ปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่กันไปปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่กันไป สาวนี่เดินตาแต่วันเย็นที่เห็นเลยท้าไปไหนแม่ลองขาดเปล่านี่เรามีสาวหรือยังเรามีข้อลายกันให้ไล่เลยทั้งน้องพิมน้องพิมน้องเบลน้องมางน้องเอน้องแม่น้องเล่นน้องแม่ว่าไงมาไว้เว้นด้วยกันนะรถเครื่องสักคันนะโอเค วันนี้ จะไป คืนนี้มันยังก็ยังใครกับก่อนแพ้คืนนี้ ว่าไง ปล่อยตัวมาหัวใจเอาใครกับก่อนแพ้ปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่กันไปปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ไป ไหนเล่าไหนเล่า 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 วันนี้จะไป คืนนี้ยังไงใครกับก่อนแพ้คืนนี้ว่าไง ปล่อยตัวลงไปใครกับก่อนแพ้ปล่อยเธอ ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ไปปล่อยเธอ ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ไปวันนี้ จะไป คืนนี้ไม่ใครกับก่อนแพ้คืนนี้ว่าไง ปล่อยตัวลงไปใครกับก่อนแพ้ปล่อยเธอ ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ไปปล่อยเธอ ใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ไป
ขอเสียงปรบมือดังกับ I2S Dance School ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมอูจุนกรคุณาทิพย์อภิสิรินะครับเป็นนักแสดง GMMTV ครับผมพูดถึงความในใจกับโรงเรียนสอนเต้น I2S นะครับมีเรื่องราวมากมายสำหรับตัวอูนะครับเพราะว่าอูเนี่ยเริ่มต้นการเต้นมากับทีมที่ชื่อว่า I2S ครับก่อนที่จะมาเป็นโรงเรียนสอนเต้นคือเราต้องบอกว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเวทีกันมากว่า100เวทีแล้วก็มั่นใจว่าวิสัยทัศน์ของผอ.โรงเรียนนี้เนี่ยเยอะมากๆเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์กันมาเยอะพอสมควรแล้วก็ทำให้ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถและเห็นจุดที่เราจะสามารถพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับกับโรงเรียนสอนเต้น I2S ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนเต้นที่ผมบอกเลยว่าเป็นโรงเรียนชั้นแนวหน้าของจังหวัดขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะฮะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้คุณลูกหลานนะครับมาเริ่มต้นมีกิจกรรมหรือว่ามาเริ่มเต้นนะครับก็แนะนำฮะมาที่นี่ได้เลยครับกับโรงเรียนสอนเต้น I2S Dance School ครับ